วันนี้นะคะเราอยู่บ้านที่บ้านสวนที่พระรามสองนะ เห็นตะลิงปิงไหม เห็นตะลิงปิงไหม อันนี้เป็น เป็นแบบว่า ธรรมชาติแท้ๆเลย ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเป็น เป็นสวนในคลองที่บ้าน ที่บ้านพระรามสองนะ ว้าว อืม อืมเป็นทื่อแต่แซบ ฟังฟังเสียง อืม อ่า ส้ม อืม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม อืม อืมกะปิต้องมากะปิต้องมีอืม